ที่นี่เมืองอุตสาหกรรมจำนวนเนื้อที่ หนึ่งร้อย ไร่ หน้ากว้างติดถนน หนึ่งร้อย เมตร ลึก หนึ่งพันหกร้อย เมตร ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกท่านค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ บรรยากาศยามเย็นแบบนี้โอจะพาทุกท่านมาชมนะคะ ที่ดินสวยๆที่ดินแปลงใหญ่อีกสักหนึ่งแปลงนะคะ ซึ่งตรงนี้อยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา หรือว่าเป็นเมืองแห่งโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ มากมายนั่นเองนะ ใครสนใจนะคะ เพื่อจะทำเป็นโครงการหมู่บ้านนะคะ หรือว่าจะทำเป็นโรงงาน Factory Land ต่างๆ ก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ที่นี่คือเป็นชุมชนขนาดใหญ่เลยนะ พิกัดตรงนี้อยู่ที่ตำบลหันตะเภานะคะอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่รูปแปลงสวยมากๆเลย ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตที่โอเดินอยู่ตรงนี้นะคะ ความกว้างประมาณ หนึ่งร้อย เมตร และความลึกจากด้านหน้าตรงนี้ไปถึงท้ายที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เมตร ซึ่งด้านท้ายเนี่ยเป็นถนนคอนกรีตเช่นกัน เรียกได้ว่าที่ดินแปลงนี้ติดถนนถึงสองด้านเลยนะคะ ส่วนที่ดินแปลงนี้หันหน้าไปทางนี้คือทิศตะวันตกนะคะ สูงจากระดับน้ำทะเลประมาณ สิบ เมตรนะคะ ฝั่งตรงข้ามของที่ดินแปลงนี้นะคะ ก็จะมีคลองเห็นไหม ซึ่งตรงนี้ก็จะมีชื่อว่าเป็นคลอง ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะ ส่วนที่ดินแปลงที่เจ้าของขายเนี่ย ซึ่งปัจจุบันแล้วส่วนใหญ่พื้นที่ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นพื้นที่ที่ทำนาปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยทำนาอยู่นะคะ แต่จะมีอยู่ส่วนหนึ่งที่เจ้าของเนี่ยเอาไว้พักอาศัยอยู่ ซึ่งก็จะมีสิ่งปลูกสร้างนะคะ มีหลายหลังมากๆ อยู่ในพื้นที่บริเวณประมาณสี่ไร่นะคะ แต่ว่าถ้าหากมีคนซื้อทั้งหมดเลยนะคะ เจ้าของก็ยินดีที่จะรื้อออกให้นะคะ ตรงนี้ราคาที่เจ้าของขายไม่แพงเลย ซึ่งราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ ราคานี้เป็นราคาที่รวมค่าโอนภาษีให้ทั้งหมดเลย จำนวนเนื้อที่ทั้งหมดนะคะ คือ หนึ่งร้อย ไร่เต็มนะคะ ถ้ารวมเป็นเงินก็จะเป็นเงิน สี่สิบห้า ล้านบาทนะคะ สนใจรีบๆเข้ามาดูเข้ามาจับจองเลยนะ แปลงใหญ่ๆนานๆจะหลุดเข้ามาสักแปลงสองแปลงนะคะ ที่นี่ถือว่าเป็นที่ดินที่ราคาถูกแล้ว ห่างจากถนนพหลโยธินเนี่ยเพียงแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ จากตรงนี้ข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นนะคะ ก็จะห่างจากตรงเนี้ยจริงๆแล้วแค่อยู่ฝั่งตรงข้ามเองเป็น Factory Land นะคะ Factory Land วังน้อยหรือว่าเชียงกงวังน้อยจะอยู่ใกล้ๆกันนะคะ ระยะทางใกล้มากๆนะคะ ไม่ว่าเราจะไปโรงพยาบาลไปตลาดไปสถานีอนามัย หรือว่าเราจะไปนะคะอบต.ก็จะห่างจากตรงนี้ประมาณระยะทางนะคะ สามถึงสิบห้า กิโลนะคะ ล้อมรอบตรงนี้คือเป็นชุมชนขนาดใหญ่ มีแหล่งความเจริญล้อมรอบมากมายนะคะ ที่ดินแปลงนี้ถือว่าเป็นที่ดินที่มีความเจริญ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าเอ่ยชื่อพระอาจารย์แจ้ใครๆก็น่าจะรู้จักนะ สายแบบสายมูต่างๆ ห่างจากวัดน้อมประชาสรรค์นะคะ หรือว่าวัดพระอาจารย์แจ้เนี่ย ห้าร้อยห้าสิบ เมตรเอง ซึ่งอยู่ในแหล่งความเจริญเลยนะอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ เข้าไปชมที่ดินแปลงนี้กันว่าลักษณะโดยรวมเลยเป็นแบบไหนนะคะ เหมาะที่จะซื้อไหมกับราคาที่นำเสนอขายไป ใครสนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้ ส่วนเรื่องราคาถ้าอยากจะต่อรองอยากจะคุยก็เข้ามาคุยกับเจ้าของได้โดยตรงนะคะ ตรงนี้มีเจ้าของอยู่ตลอดทุกวันเลยนะคะไปเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันดีกว่า ไปกันค่ะ คุณกำลังมองหาที่ดินสวยๆราคาถูกๆอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าใช่ เพียงแค่กดไลค์กดติดตาม กด Subscribe เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามา ท่านจะได้รับรู้ก่อนใครๆไงคะ กดเลย กดสิ กดหน่อยนะ กดยังอ่ะ ตอนนี้นะคะอุพร้อมจะพาทุกท่านชมที่ดินแปลงนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอื่นก็เริ่มจากถนนสาธารณประโยชน์ด้านหน้าให้ทุกท่านได้ชมกันก่อนเนาะนี่เลย ด้านหน้าของเรานะคะ มีไฟฟ้าเข้าถึงแล้วไฟฟ้าผ่านเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าใครซื้อที่ดินตรงนี้นะคะ เราจะรื้อสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดตรงนี้ไปเลยนะคะหน้ากว้างประมาณหนึ่งร้อยเมตร อยู่ในชุมชนและมีเพื่อนบ้านด้วยเห็นไหมคะ เป็นถนนคอนกรีตนะคะ แล้วก็ด้านหน้าฝั่งตรงข้ามถนนก็จะเป็นคลอง คลองนี้มีชื่อว่าคลอง ยี่สิบเจ็ด นั่นเองนะคะนี่ ที่ดินแปลงนี้นะคะ เป็นที่ดินที่หันหน้าไปทางทิศใต้นั่นเองนะคะนี่อ่ะเดี๋ยวจะพาไปชมนะคะ ภายในบริเวณของที่ดินแปลงนี้กันก่อนว่าลักษณะโดยรวมเป็นยังไงเนาะนี่ ส่วนตรงนี้นะคะเป็นส่วนที่เป็นพื้นที่บริเวณสร้างสิ่งปลูกสร้างต่างๆไว้นะคะ ด้านหน้าน่าจะประมาณไม่เกินสี่ไร่นะคะเห็นไหม ไปเดี๋ยวจะพาไปชมเรื่อยๆนะคะ ไปกันค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปชมนะคะในส่วนด้านหลังของตัวบ้านเดี๋ยวจะพาไปดูเพราะว่าสามารถที่จะเดินได้นะ นี่อ่ะเอาให้ชมตรงนี้ก่อน ตรงนี้เป็นส่วนที่อยู่ในที่ของเรานะคะ มีหลักเขตตรงนี้ชัดเจนเห็นไหมคะทุกคนนี่เลย หน้ากว้างนะคะหนึ่งร้อยเมตรที่เป็นถนนคอนกรีตที่โอเดินมานี่อยู่ตรงนี้เลย ตรงไปนะคะจากหมุดตรงนี้นะคะ ไปถึงด้านท้ายที่ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ ถ้าเรายืนมองจากตรงนี้เราจะเห็นเนาะว่าไม่ติด เสาไฟนะคะ เสาไฟใหญ่ๆไม่ติดอยู่ในที่ของเรา ซึ่งอยู่ในส่วนของที่ของคนอื่นนะคะนี่ที่ดินของเรานะคะ ตรงนี้ทั้งหมดรวมกันรวมเป็นห้าโฉนดนะคะ เนื้อที่หนึ่งร้อยไร่ ราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงิน สี่สิบห้าล้านบาทนะคะ ตรงนี้นะคะการเดินทางสะดวกสบายมากๆเลยค่ะทุกคน จริงๆแล้วนะคะ ใครหลายท่านอาจจะรู้จักหรือว่าคุ้นเคยกับวัดน้อมประชาสรรค์นะคะ หรือว่าวัดพระอาจารย์แจ้นะคะ ซึ่งห่างจากตรงนี้ห้าร้อยเมตรเองนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ที่เป็นคันล้อมไว้ เราไม่ให้น้ำเข้าไปนา เพราะว่าด้านท้ายเนี่ยตอนนี้เริ่มหว่านข้าวปล่อยน้ำไว้ให้อยู่ในระดับที่ชาวนาทำนานะคะ แต่ว่าปัจจุบันเนี่ยเจ้าของไม่ได้ทำนาเองนะ เจ้าของให้ชาวบ้านแถวนี้นะคะทำนา การเดินทางตรงนี้สะดวกสบายมากๆเลยนะคะ จากตรงนี้นะคะเราจะไปโรงเรียน กลางคลอง ยี่สิบเจ็ด ห่างกัน ห้าร้อยห้าสิบ เมตรนะคะ หรือว่าที่ทำการผู้ใหญ่บ้านนะคะ ผู้ใหญ่นุ่นเนี่ยห่างกันอยู่ สองจุดหก กิโลเมตรนะคะ องค์การบริหารส่วนตำบลหันตะเภาก็จะห่างกันประมาณ เก้า กิโลเมตร ตลาดวังน้อย เจ็ดจุดแปด กิโลเมตร สถานีตำรวจวังน้อยนะคะ แปดจุดห้า กิโลเมตรนะคะ โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพ ตำบลหันตะเภาห่างกันประมาณ เก้า กิโลเมตรนะคะ หรือว่าเราจะไปนะคะ ตลาดน้ำทุ่งบัวชมก็จะห่างกันอยู่นะคะ ประมาณ เก้าจุดห้า กิโลเมตร โรงพยาบาลวังน้อยห่างกันประมาณ สิบห้า กิโลเมตรนะคะ หรือจะไปเชียงกงวังน้อยก็ตามนะ ห่างจากตรงนี้ก็จะประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรนะคะ หรือแม้กระทั่งเราจะมาจากฟิวเจอร์พาร์ครังสิตจะห่างกันแค่ สี่สิบเอ็ด กิโลเมตรเองนะคะ อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิห่างกัน หกสิบเก้า กิโลเมตรนะคะ ทุกคนนี่ ห่างจากถนนพหลโยธินเนี่ยเพียงแค่ สามจุดห้า กิโลเมตรเองนะคะ ถือว่าการเดินทางหรือว่าเข้าจากถนนใหญ่เลย มาตรงนี้ใกล้มากๆเลยนะคะ หรือว่าเราจะไป Factory Land นะคะ ซึ่งเป็นศูนย์รวมโรงงานที่อยู่วังน้อยห่างจากตรงนี้รวมกับรถแล้วจะประมาณ แปด กิโลเมตรนะคะนี่ โอเคเลยค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมด้านท้ายของที่ดินแปลงนี้นะคะ ระหว่างทางเดี๋ยวจะพาชมไปเรื่อยๆ ถ้าหากมีจุดที่น่าสนใจนะคะ แต่ทุกท่านเห็นอยู่ตรงนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแท้งน้ำนะคะ หรือว่าสิ่งปลูกสร้างทั้งหมดที่อยู่ตรงที่ดินเจ้าของรื้อออกให้นะคะ ที่นี่เป็นชุมชนนะคะ ชุมชนขนาดใหญ่เลยนะคะนี่ ใกล้ตลาดนะคะ ใกล้อบต.โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปชมส่วนอื่นๆต่อกันดีกว่าไปกันค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะที่โอมาเดินอยู่เนี่ยเป็นส่วนที่มีการสร้างสิ่งปลูกสร้างไว้มากมายบนที่ดินแปลงนี้นะคะ แต่ว่าทั้งหมดที่เราเห็นอยู่นี้นะคะทำโคกไว้ก็ตามหรือถมดินไว้ก็ตามนะ เนื้อที่ประมาณไม่เกินสี่ไร่นะคะ แต่ว่าใครที่ซื้อนะคะเจ้าของเองได้มีการรื้อถอนทั้งหมดให้เลยนี่อ่ะโอจะหมุนแพลนให้ดูก่อน เห็นไหม เพิ่งจะมีการลงสิ่งปลูกสร้างด้วยนะ แต่ว่าเด็กก็จะรื้อออกทั้งหมดเช่นกันนะคะ มีต้นไม้เยอะแยะมากมายเลย แต่ทั้งหมดนี้จะเคลียร์ลิงให้ ให้เป็นสภาพที่ดินเปล่าเลยในราคาไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาท เดี๋ยวเราไปชมด้านท้ายกันดีกว่า ไปกัน ตอนนี้นะคะโอมมายืนอยู่ เรียกได้ว่าไม่ใช่ท้ายที่นะ ถ้าท้ายที่นี้ หนึ่งพันหกร้อย เมตรนี่เดินไม่ไหวนะคะทุกคน มายืนอยู่ในจุดท้ายของตัวบ้านแล้วกันเนาะ ซึ่งมันเป็นดินที่เราสามารถเดินได้ นอกนั้นเป็นพื้นที่ที่ทำนาอยู่นะคะ อาจจะเดินไม่สะดวกเลย ยืนจากตรงนี้นะคะ รีวิวให้ทุกท่านชมก่อน จริงๆแล้วพื้นที่ส่วนด้านหน้าเนี่ยเจ้าของเนี่ยทำเป็นโคกไว้นะคะ โคกหรือว่าจะเรียกแบบภาษาในเมืองก็ถมดินไว้เสมอกับถนนด้านหน้าบ้านนะคะ เลยสร้างบ้านอาศัยอยู่กัน แต่ถ้าหากมีลูกค้าซื้อบ้านทุกหลังนั้น จะย้ายออกให้ค่ะ <laughs> บางทีก็พูดจาแบบว่าอาจจะแบบ ดูหน้าหมั่นไส้เนาะ ก็ไม่แปลกนะคะ มีหลายคนที่ทักมาแล้วแบบว่าดุด่าว่าแบบแรงๆนะคะ อาจจะแบบว่าเขามองแล้วแบบตอแหลอะไรประมาณนั้น โอเค กลับมาเข้าเรื่องต่อนะจ๊ะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่ารูปร่างสวยมากๆเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนน ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าหรือด้านท้ายเนี่ย เป็นเส้นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยนะคะ หน้ากว้างติดถนน หนึ่งร้อย เมตรนะคะ เป็นถนนคอนกรีตทั้งสองฝั่งเลย ทั้งหัวทั้งท้ายนะคะ นี่ อ่ะ นี่ประมาณนี้นะคะ หนึ่งร้อย เมตรความลึกนะคะ นาหนึ่งเส้นเนี่ย แถวนี้เขาก็จะเรียกกันว่า หนึ่งพันหกร้อย เมตร หรือว่า หนึ่งกิโลกับหกร้อย เมตรนะคะ นี่ ตอนนี้ทุกท่านเห็นอยู่เป็นน้ำนะคะ เนื่องจากว่าชาวนาเนี่ยเขาเรียกอะไรหว่านข้าวทำนาเนาะ ก็จะได้เป็นสภาพประมาณนี้นะคะ นี่เลย ส่วนที่ทุกท่านเห็นอยู่นะ โอเชื่อว่าหลายคนมีคำถามอยู่ในใจอยู่แล้วแหละนะคะ ว่าเฮ้ยทำไมเสาไฟเยอะแยะขนาดนี้มาอยู่ในที่ของเราไหมไม่อยู่นะคะ เสาไฟทั้งหมดนี้ก็คืออยู่ข้างนอก อาจจะแพลงกล้องไปมันก็ส่วนหนึ่งที่อยู่ในภาพของเรานะคะ แต่ว่าจะมีสายไฟตรงนี้เห็นไหม ผ่านตรงที่เราส่วนหนึ่งนะคะ อ่ะ นั่นแหละค่ะที่มาของคำว่าที่ดินราคาถูกในราคาเจ้าของขายเพียงไร่ละ สี่แสนห้าหมื่น บาทนะคะนี่ สนใจลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้เลยนะคะ ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินที่ถือว่ารูปแปลงสวยมากๆหน้ากว้าง หนึ่งร้อย เมตร ลึก หนึ่งพันหกร้อย เมตรนะคะ ต้นไม้และบ้านทั้งหมดนี้เจ้าของรื้อให้เนาะ นี่เลยค่ะ โอเค การพาชมที่ดินก็น่าจะประมาณนี้เลยนะคะ สนใจยังไงก็ลองแวะเวียนกันเข้ามาดูได้นะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านหน้านี้เลยค่ะ โดยรวมของที่ดินแปลงนี้ก็ประมาณตามที่โอพาชมไปเลยนะคะ ถ้าไหนที่สนใจหรืออยากจะเข้ามาเยี่ยมชม ตรงนี้ก็สามารถติดต่อเราได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่รับชมคลิปนี้ คลิปหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่กับที่ดินสวยๆ ราคาถูกๆ และที่สำคัญจะต้องเป็นที่ดินราคาตามเจ้าของแบบนี้ทุกๆแปลงอีกลาไปก่อนค่ะ